คำถามแรกอาจารย์เขาถามว่า ชะฮาดะห์อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กับอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์เนี่ย สถานะกันเนี่ยสถานะเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่า
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดพี่น้องผู้มีเกียรติครับเอ่อ อย่าง ที่ที่เราทราบดีกันนะที่เราทราบ ก็คือว่าชะฮาดะห์ทั้งสองเนี่ย ถือเป็น หนึ่งในโครงสร้างหลัก
ครับ
ของการเป็นมุสลิม
อืม
จะมีหะดีษหลายบท หนึ่งในนั้นคือคือหะดีษของท่านอิบนุอุมัร ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอก
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ที่บอกมุนียัลอิสลามุอะลาคัมซิน ที่ว่าอิสลามเนี่ยวางอยู่บนรากฐานห้าประการ
ครับ
แล้วก็บอกข้อที่หนึ่งว่าชะฮาดะติอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นบีบอกว่า สิ่งที่เป็นโครงสร้างที่หนึ่ง รากฐานที่หนึ่ง คือ ชะฮาดะห์ทั้งสองประโยค
อืม
นี่คือนี่คือประเด็นที่น่าสนใจ
ครับ
ชะฮาดะติอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ เราจะเห็นได้ว่าสองประโยคเนี่ย เป็นหนึ่งโครงสร้าง
อืม
สองประโยคเนี่ยเป็นหนึ่งรากฐาน
ครับ
ต่อมาวะอิกามิสศอลาห์ รากฐานที่สองคือการดำรงการละหมาด วะอิตาอิซะกา รากฐานที่สามคือการจ่ายซะกาต
อืม
วัลฮัจญ์ รากฐานที่สี่คือการประกอบพิธีฮัจญ์และวะเซามีรอมฎอนการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน
อืม
จากหะดีษบทเนี้ย ถ้าเราสังเกตจากตัวบท เราจะเห็นได้ชัดว่า ชาฮาดะห์ทั้งสองประโยคที่คุณนาอิมได้อ่านคำถามสักครู่เนี้ย
ครับ
มันอยู่ในโครงสร้างที่หนึ่ง มันอยู่ในรากฐานที่หนึ่ง
อืม
หะดีษไม่ได้แยกว่า ชาฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อันที่สองคือวะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
แต่ เอาทั้งสองชาฮาดะห์นี้มาอยู่ในรากฐานเดียว
อืม
ทีนี้เมื่อมันอยู่ในรากฐานเดียวเนี่ย ผู้ถามก็สงสัยว่าแล้วสถานะของชาฮาดะห์ที่หนึ่ง ที่บอกว่าที่เราบอกว่าเออไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ อันที่สองคือ มูฮัมมัดคือศาสนาทูตของอัลลอฮ์เนี่ย
อืม
สถานะเนี่ยมันเท่ากันไหม
ครับ
คำว่าเท่ากัน ในการยืนยันและการแสดงตนในการเป็นมุสลิมนั้นใช่ เพราะการที่เราจะรู้จักอัลลอฮ์ตะอาลาโดยไม่ผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้
อืม
เราจะเข้าใจหลักการของอัลลอฮ์โดยไม่ผ่านนบีมุฮัมมัดไม่ได้
เชื่อในอัลเลาะห์แต่ว่าไม่ ยอมรับในนบีก็ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะท่านจะไม่สามารถที่จะ มีการศรัทธาที่ถูกต้องได้เลยเพราะท่าน ปฏิเสธ การอะไรครับการมีอยู่ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
มันจะเข้าไม่ถึงแก่น
คือ สถานะมันใช้ไม่ได้เลย
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการปฏิเสธศาสนทูตเป็นกุฟร
ครับ
ไม่ได้ เพราะอันตุมีนาบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิ
ลาอยู่ มาลาอิกะติฮิ
มันไปโยงกับเป็นหนึ่งในหลักอีมานอีก
อืม
เห็นไหม
ใช่ใช่
มันไปโยงกับหลักอีมานอีกแปลว่าทีนี้คำถามก็คือว่า ไอการที่เราประกาศว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
ครับ
เป็นการประกาศในการในการนะฮะในการเคารพภักดีต่อพระเจ้าองค์เดียว คำถามคือ สิ่งที่เราจะแสดงออกถึงการเคารพภักดีต่อพระเจ้าองค์เดียวเนี่ยทำยังไง
อืม
ต้องไปดูต้นแบบ ต้นแบบดังกล่าวนี้คือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ฉะนั้นจากประเด็นนี้ก่อน แปลว่าชะฮาดะห์ทั้งสองนั้น อยู่ในสถานะเดียวกันเพราะสองชะฮาดะห์เป็นหนึ่งรุกล
ครับ
สองชะฮาดะห์เป็นหนึ่งรุกล นั่นหมายความว่าปฏิเสธ ชะฮาดะห์ที่สอง หรือให้ความสำคัญกับชะฮาดะห์ที่สอง น้อย หรือให้ความสำคัญไม่เท่ากับสถานะของเขาไม่ได้
อืม
ในเมื่อในเมื่อหะดีษนบี ได้เอาชะฮาดะห์ทั้งสองมาอยู่ด้วยกัน
ครับ
ไอ้คำว่าอยู่ด้วยกันในที่นี้พี่น้องเราไม่ได้เอานบีกับอัลลอฮ์มาเท่ากันนะ
อืม
คนละประเด็นนะ
ครับ
อัลลอฮ์คือพระเจ้าคือคอลิกส่วนนบีเนี่ยเป็นมัคลูก
อืม
อันนี้ไม่เท่าอยู่แล้ว
ครับ
แต่สถานะของการแสดงตนในการยอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าองค์เดียว และการยอมรับว่านบีคือศาสนทูตเนี่ยอันเนี้ยเท่ากัน
อืม
เข้าใจนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปมองจินตนาการว่าเอ๊ะ
ครับ
การยืนยันอย่างนี้เนี่ยแปลว่าอัลลอฮ์กับนบีเท่ากันคนละเรื่อง อัลลอฮ์คือคอลิกคือพระเจ้า
อืม
นบีไม่ได้เป็นพระเจ้านบีเป็นศาสนทูตนบีเป็นมนุษย์
ครับ
เป็นมนุษย์ที่อัลลอฮ์ส่งมาทำหน้าที่ในสถานะของการเป็นผู้นำทางศาสนาผู้นำชีวิตในทุกมิติของชีวิต
อืม
นบีคือมักลูกนบีคือมนุษย์คนหนึ่ง
ครับ
ที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาให้ทำหน้าที่ ในการอยู่ในสถานะทั้งนบีและรอซูล ที่เราผมเชื่อว่าคำถามเนี่ยไม่ได้ถามสถานะ ของอะไรของตัวตน
อืม
ไม่ได้ถามสถานะของอัลลอฮ์กับนบีเพราะอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วและเป็นอีหม่านที่ชัดเจนว่าเราเชื่อมั่นว่าคือเราจะไม่เชื่อเหมือนเหมือนกับบรรดาบรรดานาซอรอ ไปเชื่อในตัวนบีไอซา
ครับ
ว่าเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า
อืม
ไม่ใช่ แต่เราเชื่อว่านบีคือครับอับดุฮุวะรอซูลุ
ครับ
นบีเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และเป็นศาสนทูตของพระองค์นี่คือประการที่หนึ่งแต่ที่สงสัยเนี่ยก็คือว่าชะฮาดะห์ทั้งสองท่อนเนี่ยทั้งสองวรรคเนี่ย มันเท่ากันไหมเนี่ยต้องตอบว่าเท่ากัน
อืม
ต้องตอบว่าเท่ากันเพราะว่าเรายืนยันชะฮาดะห์ที่หนึ่งแต่ไม่ยืนยันชะฮาดะห์ที่สองได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เราจะไม่สามารถเข้าใจอิสลามและอีหม่านต่ออัลลอฮ์ได้อย่างแท้จริงหากเราไม่รู้จักศาสนาที่นบีมูฮัมมัดได้นำมา
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ เขาบอกว่าฟะชะฮาดะตานี รุกนุนวาฮิดุนมินอารกานอิสลาม ชะฮาดะห์ทั้งสองนี้เป็นหนึ่งรุกลจากรุกลอิสลาม เป็นหนึ่งรุกลจากรุกลอิสลาม
ครับ
วะฮาซาวะฮาซารุกนุลอวัลมินอารกานอิสลามอิอติกาดุน ยัชมุนตาวฮีดัลลอฮ์ วะชะฮาดะลินบีฮิบิริซาละ ไอชะฮาดะห์ไอรุกลที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของอะไรครับของรุกลอิสลามที่มีการ มันคือการอะไรครับมันคือการเชื่อมั่นมันคือการยึดมั่น ฉะนั้น รุกลที่หนึ่งที่เป็นเอียติกอดเนี่ยเป็นหลักยึดมั่นเนี่ยมันครอบคลุม ครอบคลุมในเรื่องของเตาฮีดุลลอฮ์การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์
อืม
และมันครอบคลุมในเรื่องของการยอมรับในริซาละห์ในสารแห่งศาสนาที่นบีมุฮัมมัดได้นำมา
ครับ
ฉะนั้นตัววาวเนี่ยที่บอกว่าอันนะมุฮัมมัดวาวตัวเนี้ย เขาเรียกว่าลิบายานีอิชติรอกิจุมละตัยน์ มันเป็นวาวที่มาอธิบายการ มีส่วนร่วมอธิบายสองส่วนที่เป็นประกอบเป็นส่วนเดียวกันในทางฮุกกม
อืม
วาวตัวเนี้ยมันอธิบายว่าส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองนั้นมันมีส่วนร่วมเดียวกันในทางฮุกกม ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยแปลว่านะครับ เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธ ในการที่จะ อะไรครับไม่ยอมรับชะฮาดะห์ที่สอง หรือให้สถานะอันที่สองต่ำกว่าสถานะอันที่หนึ่งในแง่ของชะฮาดะห์นะ
ครับ
ไม่ได้ จะต้องเท่ากัน เอ่อเชคซอลาห์อุซัยมีนได้อธิบายไว้น่าสนใจจริงๆแล้วมีหลายคน ซอรัตชะฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์รุกนันวาฮิดัน เขาบอกว่าชะฮาดะห์ที่หนึ่งคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ กับชะฮาดะห์ที่สองคือมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นั้น ซอรัตรุกนันวาฮิดัน
อืม
มันกลายเป็นรุกลเดียวทั้งสองเป็นรุกลเดียว ลิอันนะกุลละอิบาดะติลลาบุดดะฟีฮามินอิคลาซินวะมุตาบะอะติน อันเนื่องมาจากว่าทุกๆอิบาดะห์ตรงนี้สำคัญมาก ทุกๆอิบาดะห์ จำเป็นจะต้องมีสองสิ่งนี้ครับ หนึ่ง อิคลาส
อืม
สองมุตาบะอะห์ ถามว่าแล้วอิคลาสเอามาจากไหนเอามาจากท่อนที่หนึ่ง ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แปลว่าการที่เราทำอะไรก็ตามเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือรุกลที่หนึ่ง ส่วนรุกลที่สองคือ วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์อันนี้คือมุตาบะห์ แปลว่าจะต้องเจริญรอยตาม ทุกอิบาดะห์ จะต้องมีสองส่วน
อืม
ทุกอิบาดะห์นะ
อันนี้ย้ำเนี่ยอาจารย์
ไม่ใช่อันหนึ่งอันใดนะ
อืม
พี่น้องอย่าเข้าใจว่า สองอย่างเนี่ย มีอันหนึ่งอันใดก็พอไม่ได้นะ
ครับ
บริสุทธิ์ใจ แต่ไม่ยึดรูปแบบที่ถูกต้องไม่ได้
ไม่ได้
มีรูปแบบที่ถูกต้องแต่ไม่บริสุทธิ์ใจไม่ได้
อืม
ผมเคยยกตัวอย่างเรื่องนี้ไว้เยอะมาก
อันนี้ อันนี้อธิบายละเอียดมากเลย
ใช่เพราะหลายคนสับสนเรื่องนี้ที่บอกบางคนเอาหะดีษบทนี้คนเอ็มอินนามัลอามาลุบินนิยาตวะอินนามาลิกุลลิมรอิมมานาวะ หะดีษของ ท่าน อะไรครับไซนะอุมัรอันอามีริมุมินีอบีฮัฟเซนอุมัรบินคอตตอบ
ครับ
อิหม่ามนะวะวีเอาไว้ในหะดีษบทแรกเลยของหะดีษอัรบะอีน
อืมบทแรกเลย
อินนามัลอามาลุบินนิยาตบทแรกเลย
บทแรกเลย
บางคนบอกนี่หะดีษบอกว่าแท้จริงการงานขึ้นอยู่กับการตั้งเจตนา แปลว่าการกระทำจะเป็นยังไงก็ตามถ้าเจตนาดีแล้วเนี่ยได้ผลบุญ
อืม
แปลว่าเรายังไม่เข้าใจ ถ้าการงานไม่ดีไม่ถูกต้องเขาไม่ถามเรื่องเจตนาแล้วครับ
ครับ
เพราะอะไรครับ อินนามัลอามาลุบินนิยาตเนี่ยมันอะดาตุลฮัสรมันเจาะจง
อืม
ว่าการงานที่เขาจะพิจารณาหัวใจเนี่ยต้องเป็นการงานที่ผ่านมาตรฐานแล้ว
ครับ
เป็นการงานที่ที่ถูกต้องแล้วฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ เขาถึงบอกว่า เชคยิบรีนบอกอัชชะฮาดะตานี มุตะลาซิมาตานี การชะฮาดะห์ทั้งสองนั้นมันมันเป็นชะฮาดะห์ที่อะไรครับมุตะลาซิมะมุตะลาซิมาตานี่เป็นชะฮาดะห์ที่มันมันอยู่ด้วยกัน นะครับ มันชะฮิดาบิอิฮดาฮุมาลาซิมัตฮุอัลอุครอใครก็ตามที่ยืนยันอันที่หนึ่งเขาจำเป็นจะต้องยืนยันอันที่สอง
อืม
ใครยืนยันข้อที่หนึ่งจำเป็นต้องยืนยันข้อที่สอง มันเป็นส่วนที่ทำให้เกิดการเติมเต็มซึ่งกันและกันในสถานะชะฮาดะห์นะ
ครับ
ในสถานะชะฮาดะห์แปลว่ากล่าวชะฮาดะห์ที่หนึ่งโดยไม่กล่าวชะฮาดะห์ที่สองไม่ได้ ทำอามัลอิบาดะห์โดยมีแค่อิคลาสแต่ไม่มีมุตาบะห์ไม่ได้ มีมุตาบะห์ไม่มีอิคลาสไม่ได้แปลว่ามันเป็นอะไรครับเป็นเป็นสิ่งที่มันเป็น ตัวสอดคล้องที่มันจำเป็นต้องอยู่ด้วยกันไม่ว่าอะไรครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นอิบาดะห์ใดก็ตามแต่สองอันนี้อยู่ด้วยกัน
อืม
ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็เลยอยากจะได้บอกกับท่านว่า ทั้งสองนี้เป็นอะไรครับอยู่ในสถานะเดียวกัน ในแง่ของในแง่ของสถานะในการยอมรับ เพราะเราไม่สามารถที่จะรู้จักพระเจ้าของเราได้โดยปราศจากการที่เราได้รับการเรียนรู้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุ
ด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์เมื่อส่งอัลกุรอานลงมาเนี่ยอัลลอฮ์จึงส่งผู้ที่อธิบายกุรอานมาให้เราคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ด้วยเหตุนี้ชะฮาดะห์ทั้งสอง เป็น สิ่งที่มีความเท่าเทียมกันในแง่ของการนำเอามาสู่หลักยึดและการปฏิบัติ ขาดส่วนหนึ่งส่วนใดจากทั้งสองมิได้เด็ดขาด
อืม
ขาดหลงเลยฮะ
ครับ
เพราะถ้าขาดนี่ถือว่าถือว่าหลงเลย
อันนี้ขาดนะอาจารย์ถ้าเพิ่มล่ะ
เพิ่มหมายความว่า เพิ่มอะไรไปอ่ะ
เพิ่มนอกจากนี้
หมายถึงเพิ่มอะไรก็ได้ใช่ไหมนอกจากตรงนี้ใช่ไหม
เพราะมันมีอย่างอย่างเช่น ชีอะห์เลยนะ
อ่า
อิหม่ามสิบสองเนี่ยก็จะมีเพิ่ม
อ๋อไม่ในชะฮาดะห์ใช่ไหม
เพิ่มไป ใช่ครับ
มันเกิดคำถามว่าชะฮาดะห์เป็นวะฮีไหมอ่ะ
เป็น
เป็นสิหะดีษนบีเป็นวะฮยุน แล้ววะฮีเนี่ยเติมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ แล้วที่สำคัญก็คือนบีบอกกับเราในหะดีษบทนี้บุนิยัลอิสลามุอะลาคัมซิน อิสลามอยู่บนรากฐานห้าประการแล้วก็บอกชะฮาดะตีอัลลอฮ์แล้ววะอันนะมุสลิมุลลอฮ์นบีบอกแค่นี้เติมได้ไหมอ่ะ
อืม
เมื่อนบีบอกแค่นี้เนี่ยเราเติมเพราะว่าเราก็เติมวะฮีของนบีสิ เราก็เติมความพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ
ก็ไม่ใช่มุตาบะอะห์ละ
ใช่ไม่ใช่มุตาบะห์แล้ว
อืม
นะครับไม่ใช่มุตาบะห์แล้วแล้วถามว่า ตกลงไซนาลีกล่าวชะฮาดะห์นี่ไหม
กล่าว
อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นหลักง่ายๆ
ครับ
ให้เราได้เข้าใจ ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยก็ถือว่า เรายึดมั่น ในการยึดมั่นในอัลลอฮ์ด้วยกับการยึดมั่นของท่านนบีมุฮัมมัด เราเชื่อในอัลลอฮ์เหมือนกับที่นบีมุฮัมมัดได้เชื่อมั่นในอัลลอฮ์
อืม
เราศรัทธาในพระเจ้าในอัลลอฮ์ตะอาลาเหมือนกับที่นบีได้ศรัทธาในพระเจ้าในในตัวในอะไรครับในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
นั่นนี่คือสองส่วนที่จำเป็นจะต้องอะไรครับศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจและขาดส่วนหนึ่งส่วนใดไม่ได้
อืม
นะครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์